โรงเรียนบ้านหนองนาเลิศ ขอนำเสนอกระบวนการบริหารจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโควิด-19 ซึ่งมีกระบวนการการบริหารจัดการและผลการดำเนินงานดังต่อไปนี้ โรงเรียนบ้านหนองนาเลิศ ตั้งอยู่หมู่ที่ 3 บ้านอีเลิศ ตำบลม่วงลาย อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร ให้บริการทางการศึกษาแก่เด็กและเยาวชนในเขตบริการจำนวน 4 หมู่บ้าน ประกอบด้วย บ้านอีเลิศ บ้านหนองห้าง บ้านนาลาย และบ้านกุดจิก เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา มีนักเรียนทั้งสิ้น 166 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 18 คน โดยมีนายประมวล เหล่าแก้ว เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน
กระบวนการบริหารและการนิเทศกำกับติดตามการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด-19 โรงเรียนบริหารจัดการโดยใช้รูปแบบการบริหารนาเลิศโมเดล ประกอบไปด้วย Network เครือข่ายความร่วมมือ Assurance การประกันการรับรอง Learning การเรียนรู้จากการปฏิบัติจริง Ethics มีจริยธรรม Resolution การแก้ปัญหาร่วมกัน และเทคโนโลยี ใช้เทคโนโลยีในการบริหารจัดการและการจัดการเรียนรู้ ขับเคลื่อนด้วยวงจรบริหารคุณภาพ PDCA โดยเน้นเครือข่ายความร่วมมือ การมีส่วนร่วมของบ้านวัดโรงเรียน เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้ดีเก่งมีสุขและมีจิตสาธารณะ
การปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาที่ใช้ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 และการดำเนินการการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ด้านการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาที่ใช้ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 โรงเรียนได้ปรับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยเน้นสาระหลัก ประกอบด้วย ภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ภาษาอังกฤษ และเน้นตัวชี้วัดที่ต้องรู้ สำหรับสาระการเรียนรู้อื่น เน้นการสอนโดยให้บูรณาการกับสาระหลัก หรือกับวิถีชีวิตประจำวันของนักเรียน รูปแบบการจัดการเรียนการสอนโรงเรียนบ้านหนองนาเลิศ ใช้รูปแบบ On Hand เป็นหลัก และผสมผสานกับรูปแบบอื่นตามความเหมาะสม โดยมอบหมายให้คุณครูได้จัดทำกำหนดการสอนในสาระที่ตนเองรับผิดชอบเป็นรายสัปดาห์ โดยการบริหารจัดการในการรับส่งแบบฝึกหัด ใบงาน ใบความรู้ หรือหนังสือเรียน ได้กำหนดการรับส่งสัปดาห์ละ 1 ครั้ง และเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับนักเรียนและผู้ปกครอง โรงเรียนได้กำหนดจุดรับส่งโดยใช้พื้นที่ของวัดเป็นสถานที่ประสานการเรียนรู้ หรือรับส่งใบงานโดยตรงที่บ้านนักเรียนในกรณีที่นักเรียนไม่สะดวกเดินทางมารับด้วยตนเอง นักเรียนในระดับชั้นประถมวัยและชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 เนื่องจากเป็นกลุ่มเป้าหมายที่มีอายุน้อยและยังมีทักษะการเรียนรู้ที่ต้องได้รับการดูแลมากกว่าทุกระดับชั้น ครูผู้สอนจึงจัดทำใบงาน ใบความรู้ นำไปมอบให้กับเด็กที่บ้านโดยตรง และเก็บรวบรวมผลงานเด็กสัปดาห์ละ 1 ครั้ง โดยครูให้ความสำคัญในการอธิบายองค์ความรู้ วิธีการทำใบงาน ใบความรู้ แบบฝึกหัดเพิ่มเติมอย่างละเอียด และคอยดูแลให้ความช่วยเหลือ ให้คำแนะนำแก่นักเรียนและผู้ปกครองโดยตรง หรือผ่านช่องทางกลุ่มไลน์ สำหรับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในระดับชั้นอื่น ก็ใช้แนวทางเดียวกัน ซึ่งนอกจากการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ On Hand แล้ว โรงเรียนบ้านหนองนาเลิศ ยังได้จัดการเรียนการสอนด้วยรูปแบบผสมผสานตามบริบท และความพร้อมของครูและนักเรียนในรูปแบบออนไลน์และออนดีมานด์ นอกจากจะจัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยเน้นสาระหลักแล้ว ในส่วนสาระอื่น โรงเรียนได้เน้นการเรียนการสอนโดยบูรณาการกับสาระหลัก และวิถีชีวิตประจำวันของผู้เรียน เช่น งานบ้าน การช่วยเหลืออาชีพในครอบครัวของนักเรียน การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ เน้นหลักฐานการเรียนรู้มากกว่าการสอบ โดยวิธีการตรวจสอบผลงานนักเรียนโดยใช้เกณฑ์การประเมินรูบิก ตรวจแบบฝึกหัด ใบงาน การสัมภาษณ์ ตรวจประเมินผลจากคลิปวิดีโอที่นักเรียนจัดทำส่งครู ในการนิเทศกำกับติดตามผลการดำเนินการจัดการเรียนการสอน ผู้อำนวยการสถานศึกษา ผู้ช่วยผู้อำนวยการและหัวหน้างาน4ฝ่าย ได้ออกนิเทศกำกับติดตามสัปดาห์ละ1ครั้ง โดยออกนิเทศติดตามการปฏิบัติงานของครู ออกเยี่ยมและติดตามการเรียนของนักเรียน เพื่อรับฟังปัญหา ข้อเสนอแนะ ในการปรับปรุงพัฒนาการจัดการเรียนการสอน รวมทั้งนิเทศกำกับติดตามผ่านช่องทางแอปพลิเคชัน LINE ของแต่ละชั้นเรียน
ผลการดำเนินการจัดการเรียนการสอน ครูปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ โดยจัดทำกำหนดการสอน วิธีการจัดการเรียนรู้ การวัดและประเมินผล ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ และความเหมาะสมตามบริบทของโรงเรียน สรุปผลการจัดการเรียนการสอน ในระดับปฐมวัยในภาพรวม นักเรียนมีพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน ในช่วงเดือนสิงหา 2564 ดังนี้ ด้านร่างกายอยู่ในระดับพอใช้ ด้านอารมณ์ จิตใจ อยู่ในระดับดี ด้านสังคม อยู่ในระดับพอใช้ ด้านสติปัญญา อยู่ในระดับพอใช้ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 การประเมินผลอ่านออกเขียนได้และคิดเลขเป็น โดยคิดเป็นร้อยละ ระดับดีมากอยู่ที่ร้อยละ 11 ระดับดีอยู่ที่ร้อยละ 50 ระดับปานกลางอยู่ที่ร้อยละ 27 ระดับพอใช้อยู่ที่ร้อยละ 11 ผลการติดตามการเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ผ่านตัวชี้วัดอยู่ที่ร้อยละ 90 จำนวนนักเรียนที่ส่งหลักฐานการเรียนรู้ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นักเรียนที่ส่งหลักฐานการเรียนรู้คิดเป็นร้อยละ 83 นักเรียนที่ไม่ส่งหลักฐานการเรียนรู้คิดเป็นร้อยละ 17 มัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 นักเรียนที่ส่งหลักฐานการเรียนรู้คิดเป็นร้อยละ 72 นักเรียนที่ไม่ส่งหลักฐานการเรียนรู้คิดเป็นร้อยละ 28 ร้อยละของนักเรียนที่มีหลักฐานการเรียนรู้ร้อยละ 80 ของชิ้นงานในระดับประถมศึกษา นักเรียนที่มีหลักฐานการเรียนรู้ตั้งแต่ร้อยละ 80 คิดเป็นร้อยละ 69 นักเรียนที่มีหลักฐานการเรียนรู้ต่ำกว่าร้อยละ 80 คิดเป็นร้อยละ 31 ในระดับมัธยมศึกษา นักเรียนที่มีหลักฐานการเรียนรู้ตั้งแต่ระดับร้อยละ 80 คิดเป็นร้อยละ 63 นักเรียนที่มีหลักฐานการเรียนรู้ต่ำกว่าร้อยละ 80 คิดเป็นร้อยละ 37 ปัญหาและอุปสรรค ปัญหาในการเดินทางมารับส่ง ใบความรู้ ใบงาน และแบบฝึกหัด แนวทางการแก้ไข โรงเรียนประสานขอใช้พื้นที่วัดประจำหมู่บ้านทั้ง 4 หมู่บ้าน เป็นศูนย์ประสานการเรียนรู้ เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่นักเรียนและผู้ปกครอง ในการรับส่งใบงาน หรือนักเรียนส่งงานในกลุ่มไลน์ที่ตั้งขึ้น นักเรียนไม่สามารถทำแบบฝึกหัดได้ หรือเข้าใจเนื้อหาหรืองานที่ได้รับมอบหมาย แนวทางแก้ไข ให้ครูอธิบายความรู้เพิ่มเติมในช่วงเวลารับส่งใบงานประจำสัปดาห์ หรือจัดทำคลิปวิดีโออธิบายเนื้อหาลงในกลุ่มไลน์ที่ติดต่อกับนักเรียน หรือ YouTube นักเรียนไม่ส่งงานหรือขาดการติดต่อ แนวทางการแก้ไข ให้ครูประจำชั้นหรือเพื่อนนักเรียนร่วมชั้นติดตามนักเรียนที่มีปัญหาเป็นรายบุคคลที่บ้าน เพื่อทราบปัญหาและร่วมกันกับผู้ปกครองในการดูแลนักเรียน โดยปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 อย่างเคร่งครัด นักเรียนระดับชั้นประถมวัย และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ซึ่งต้องได้รับการอธิบาย ชี้แจงอย่างละเอียดในการเรียนรู้ แนวทางการแก้ไข ครูประสานการเรียนรู้กับนักเรียนและผู้ปกครองนักเรียนเป็นรายบุคคล ระหว่างสัปดาห์ หากนักเรียนหรือผู้ปกครองเกิดข้อสงสัย ครูจะอธิบายงานหรือความรู้เพิ่มเติม โดยการอัดคลิปอธิบาย ส่งให้เพื่อนและผู้ปกครองนักเรียน รับการเรียนรู้จากคลิปในกลุ่มไลน์ นักเรียนบกพร่องทางการเรียนรู้ แนวทางการแก้ไข ครูมอบหมายงานที่เหมาะสมกับศักยภาพของนักเรียน โรงเรียนบ้านหนองนาเลิศ ขอจบการนำเสนอการบริหารจัดการ การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ในสถานการณ์โรคติดเชื้อโควิด-19 เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ